เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ลงจากรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเดินซอยเข้าวัดไปแล้วแบบว่า ถนนชันมาก เป็นคืนเขา รถเมล์จอดแค่ปากเขา จอดแต่ข้างล่าง แล้วเราต้องเดินขึ้นเขาไปนะคะ คือไกลอยู่ประมาณ600กว่าเมตร โอ้ยเหนื่อยเวอร์ แล้วเดี๋ยวเราจะ มาบอกว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเนอะที่ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ก็คือว่า เมื่อวานตอนไปกับชอนวิลเลจใช่ไหม แล้วคราวนี้ก็ กำลังถ่าย vlog ถ่ายวิดีโออะไรบรรยากาศให้มาให้ทุกคน แล้วคราวนี้ ปรากฏว่า memory ในกล้องวิดีโออ่ะมันเต็ม แล้วประเด็นก็คือ เอากล้องถ่ายรูปไปอีกอันหนึ่ง ก็เลยสลับ memory จากกล้องถ่ายรูปเอามาใส่กล้องที่ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วคราวนี้ ปรากฏว่ามันก็สลับแล้วมันก็ใช้ได้นะ แล้วประเด็นก็เลยเอา memory หลังจากนั้นน่ะ หลังจากกำชอนน่ะถ่ายได้แป๊บหนึ่งแล้วเมมมันเต็มใช่ไหมในกล้องวิดีโอ ก็เลยเอาเมมกล้องถ่ายรูปมาใส่ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ จนกระทั่งเมื่อเช้า จะดึง วิดีโอจากการใส่คอมเอาไว้เพื่อเคลียร์ memory เนาะ ปรากฏว่า หาไม่เจอ เปิดไม่ได้ คือฟุตที่ถ่ายจากกล้องวิดีโอกล้องถ่ายรูปอะแต่เมม มันเป็นเมมของ ไม่ใช่สิ คือฟุตที่เอาเมมจากกล้องถ่ายรูปมาใส่อะ หายไปหมดเลย เปิดไม่ได้เลย มันบอกว่าไฟล์ไม่รองรับอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็แบบ คาดว่านะคะทุกคน คาดว่าฟุตที่ถ่ายที่กัมชอนวิลเลจ กลับไปกินร้านอาหารอาจุมมาที่เป็นผัดปลาหมึก น่าจะหายแล้วก็รูปถ่ายที่ไปคาเฟ่มาก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าจะกู้กลับมาได้หรือเปล่า แอบหน่อย แอบเสียใจ ทางที่ไม่ได้เดินขึ้นมานะคะ นี่ ไงก่อน ยังไงก่อน เดินขึ้นเขาไปสาวเกาหลี เกาหลีเกาใจ นี่หนทางข้างหน้า แล้วแดดก็แรงอยู่ แต่ก็หนาว งงปะคะทุกคนคะ อีกไกลไหมหรอ ต้องสู้ค่ะ เพื่อคอนเทนต์เราต้องมา เหนื่อยมากค่ะเซส จะไหวไหมเนี่ย จะแล้วไหม จะขิดไหมคะทุกคน มาทายกันดีกว่าว่า ฉันจะขิดไหม กับปูซานปูใจวันที่3นะคะ วันนี้จะไปไหนหรอ เดี๋ยวดูอีกที <laughs> แพลนไว้ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อการ์ดใหม่ เพราะว่าการ์ดในกล้องถ่ายรูปอ่ะ มันเปิดไม่ได้แล้ว ก็เลยแบบ ต้องเอาการ์ดใหม่มาใส่ ตอนนี้ก็คือภาวนาว่ากลับไปขอให้มันกู้กลับมาได้หรือว่าแก้ไฟล์อะไรให้มันเปิดได้หน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะไม่มีรูปสวยๆลงเพจลง IG เลย มีแต่รูปในโทรศัพท์มารูปคาเฟ่ปุกปิกรูปกัมชอนวิลเลจฉันอุตส่าห์ตั้งใจถ่ายแล้วฟุตที่ไปกินแบบร้านอาจุม่าเมื่อวาน ฟุตที่กัมชอน มันจะหายหมดไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดกันดีกว่าเนาะ ทุกคน นี่ซื้อขนมนี้มาแล้วนะคะ คือมอกอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าแบบที่ตลาดแฮอึนแดคือแบบคิวยาวมาก แต่วันนี้มาที่วัดก็คือแบบไม่มีคิวนะคะ ก็เลยแบบลองซื้อดู อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ทางเดินระหว่างเข้าวัดนะคะ feel เหมือน ไอ้นี่มะโตเกียวที่แบบทางเดินเข้าวัดอะ แน่คล้ายๆวัดหน้าวัดอาซากุสะนะคะ ก็จะมีขายแบบเครื่องรางต่างๆใดๆ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมขนมนี่กันนะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ ใครรู้บ้างโฮต็อกอะไรปะ ราคา 2,000 วอน นี่เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู feel เหมือนปาท่องโก๋ ซาลาเปาทอด คำแรกคืออย่างนั้นเลย มันคือซาลาเปาทอดค่ะ อร่อย ชอบ นี่ หนวดปลาหมึก
5,000วอนเลยนะ
มี 5,000 วอน 4,000 วอนนี่ไง
เออ
น้องหนวดปลาหมึกนะคะ น่ากินมาก
5,000วอน
หวาน นี่ค่ะ หนวดปลาหมึกนะคะ
อะไรนะ5,000
5,000 คือซื้ออันใหม่ ซื้อหนวดปลาหมึกแล้วแต่ในปากก็คือยังกินอิซาลาเปาทอดได้อยู่นะ
4,000 วอนไอ้นี่อีก1,000 วอน อ๋อขายอีก1,000 วอน
4,500 เขาบอก 4,500
อันไหน4,500
ปลาหมึกอ่ะ นี่ เอาวางก่อน น่ากินมาก
สองอัน 5,000
เอา สองอันเหรอสองอัน 5,000เหรอ
มีเลขสอง
น่ากินอยู่นะ ว่าไป คุณลุงโอปป้าเขากำลังปิ้งปลาหมึกให้เรานะคะ นอกจากนี้เขายังมีซาลาเปาอีกนะ นี่ซาลาเปา ทุกคน วิวคือแบบโอ้โห ดูทะเลค่ะ เวอร์ไม่ไหว นี่ ยังไงก่อน ก็มาอยู่ตรงนี้เลย สุดแบบที่ทุกคนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปนะคะ กับตรงนี้มุมนี้นี่ สวยมาก ข้างหลังคือแบบวิวแบบอลังการมากเวอร์นี่ เลิศไม่ไหวอากาศดีค่ะ วันนี้แบบไม่หนาวมากนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ เราอยู่ที่หาดควางฮันลีบีชนี่ ยังไงก่อน ยังไงก่อน มาคือแบบหลงเยอะมากค่ะ อยากจะบอกแต่ว่าไม่ได้ถ่าย คือไม่มีเวลาถ่ายเลย เพราะว่าแบบเดินหลง เดินหลงเวอร์ นี่นะคะ ควางฮันลีบีช นี่เลย สวยมาก แต่แอบมาดึกไปหน่อย แต่ก็ยังสวยอยู่ พอดีแบบหลงมาก หลงทางเวอร์ นี่นะคะ ยังไง ยังไงซีด มาแล้วนะคะ ควางฮันลีบีช มันก็จะแสงสีเยอะกว่าตรงแฮอึนแดหน่อยๆ นี่ก็คนละ feel เนาะ กลางคืนก็คงต้องตรงนี้ อ่ะ ทุกคน เดินหาร้านไก่ ร้านไก่ทอด ก็ยังไม่เจอ เจอแต่ร้านอื่นๆ ร้านอะไรก็ไม่รู้ ไม่เจอร้านไก่ทอดที่อยากกิน ดูซิจะเจอไหม พอดีหาร้านไก่ไม่เจอค่ะ เราต้องลงเอยด้วยแบบร้านอะไรก็ได้นะ คอนเทนต์สำหรับวันนี้ อุ้ยมีฮอตพอตอูด้ง แบบเป็นหม้อ น่ากินนะ นี่นะคะ หน้าตาอาหารที่สั่งมา นี่ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ขอจบทริปปูซานวันที่ 3 เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินอะไรก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย